สวัสดีครับผม วันนี้ เรามาคุยเรื่อง ดีลที่เราไม่ได้ ในวันสุดท้าย ของตลาดซื้อขายของมาร์ค เคฮีดีกว่า ในความรู้สึก ของแต่ละคนในความ ผิดหวังในความพลาดหวังในความ ล้มเหลวในความ เจ็บช้ำและกำใจแล้วกัน ในความผิดหวังและในสาเหตุที่มัน ไม่ได้แล้วกันมาวิเคราะห์กันว่าเกิดจากอะไร ฝนตกเลย เกิดโอ้ฝนตก ทำไมฝนตกได้ล่ะเนี่ย เราพูดถึงภาพรวมของมาร์ค เคฮีก่อนเนาะ มาร์ค เคฮีเป็น นักเตะ ลูกหม้อของเชลซีเนาะ เป็นกองหลังตัวกลางเป็นลูกหม้อของเชลซี แต่ว่าแจ้งเกิดไม่ได้เชลซีก็เลยขายต่อให้คริสตัลพาเลซ ข้อดีของเชลของเคฮีคือ เป็นนักเตะ ที่มี ความนิ่ง มีความแข็งแกร่ง เล่นบอลกับเท้าใช้ได้เลยเปิดบอล รู้สึกตอนนี้เปิดบอลดีเลยนะไม่ว่าจะเท้าซ้ายหรือเท้าขวาเลย เล่น ลูกกลางอากาศเหรอ ก็พอใช้ได้เพราะว่าตัวความสูงไม่ค่อยสูงมาก แต่ข้อดีก็คือเป็นนักเตะชาวอังกฤษและได้โฮมโปร ข้อนี้คือ ข้อดีเลย เท่ากับว่าถ้าหากได้มา นี่คือ ได้โควต้ามา1โควต้าเลยนะแล้วก็อายุก็เพิ่งจะ25เอง แล้วก็ถ้าบวกกับ โจโกเมสเราได้ถ้าโจโกเมส ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ โจโกเมส28 29แล้วก็เราจะได้โจเราก็จะมี homegrown เพิ่มมาอีกหนึ่งตำแหน่งเลยนะ ถ้า โอเคเลย ปีหน้าก็จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของ ฟานไดแล้วเราก็ต้องหาตัวแทนเข้ามาแล้ว โคนาเต้ก็จะไปอีกแล้วด้วย ดูแล้วโคนาเต้ก็ไม่น่าจะอยู่ ดูแล้วตัวกองหน้า ดูแล้วอ่ะ ฤดูกาลหน้าน่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้ว กองหลังตัว กลางที่จะเป็นตัวหลักต่อไปน่าจะเป็นมาร์คเคฮีแล้วแหละครับ ที่จะเป็นกองหลังตัวกลางตัวหลักแล้วก็ ถ้าหากเลโอนี่ขึ้นมาแทนได้ ก็จะเป็นคู่กลางตัวหลักจะเป็นเลโอนี่กับมาร์คเคฮีนะ ผมว่านะ เป็นคู่ต่อไป ถ้าหากเป็นอย่างนั้นได้ เรามาพูด ถึง ความล้มเหลวในการซื้อ รอบนี้แล้วกันว่าทำไมมันถึงไม่สามารถซื้อมาร์คเคฮีได้ผมว่า เป็นความชะล่าใจของการ เขาเรียกนะ ซื้อขายของเราดีกว่า ในราคา35ล้านปอนด์ที่ว่าเรายื่นให้เขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจ่ายไม่ได้นะครับ เราจ่ายได้แต่น่าจะเป็นการ เล่นชั้นเชิงในการซื้อของเรามากกว่า ในการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะในการบีบคริสตัลพาเลซให้เขา ลดราคาให้เราเพราะคริสตัลพาเลซตอนแรกเขาเรียก40ล้านปอนด์ใช่ไหม เราก็ไม่ยอมจ่าย เราจะดึงให้ต่ำที่สุดเราจะจ่ายแค่35ล้านปอนด์ พอยิ่งตลาดเริ่มใกล้ปิดเขาก็ลดราคาลงมาเราก็ยื่นไป ทีนี้ทำให้คริสตัลพาเลซเขาก็จะขายแต่ว่าเขาต้องการหาตัวแทนเนี่ย มันทำให้เวลาในการหาตัวแทนน่ะน้อยเลยทำให้แบบหาไม่ได้ ก็เลยทำให้ พอเวลาในการหาตัวแทนมันไม่ได้ปุ๊บทีเนี้ย มันก็เลยไม่พอไม่ได้เขาก็ไม่ยอมขายให้เรานะสุดท้ายเราก็เลยไม่ได้ก็เลย มันถ้าหากว่าเรา คุยกับเขาและให้เวลาเขาหามากกว่านี้ ผมว่ายังไงเราก็ได้ตัวแทนเราก็ได้มาร์คเคฮีมา ผมว่าเดือนมกราเราน่าจะ โอเค มกราลองยื่นอีกสักทีนึงหรือถ้าหากไม่ยื่นก็ รอสิ้นฤดูกาลอีกทีแล้วกันเอาฟรีก็ได้ แล้วก็หรือไม่งั้นก็ซื้อตัวแต่ว่าเอาฟรีมาแล้วก็อยากให้ซื้อตัวเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง เพื่อ มาแทนตำแหน่งของโกนาเต้ที่ย้ายออกไป จริงนะเพราะว่าโกนาเต้ผมว่าไม่น่าอยู่ละ มา ซื้ออีกสักตัวหนึ่งมาหรือไม่งั้นก็ดูว่าจาเรลคอนซ่าไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้าพัฒนาการดีก็น่าจะอยากให้ดึงกลับมา อยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าฤดูกาลหน้าน่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของฟานไดแล้วแต่ ถ้าฟานไดยังเล่นอย่างนี้ผมยังอยากให้อยู่ต่อสักฤดูกาลนึงนะ ดูแล้วน่าจะยังเล่นได้อยู่ แต่ว่าอาจจะเป็นตัวสำรองบ้างตัวสำรองแล้วแหละ มาเกฮีเสียดายที่ไม่ได้มา ชอบ ความสามารถของมาเกฮีนะ แต่ส่วน ยิ่งนัดล่าสุดที่เล่นโอ้โหปั่นโค้งอย่างสวยเลยอ่ะ เติมขึ้นมายิงอย่างสวยเลยนะครับ เห็นแล้วโอ้โห เสียดายมากเลยอ่ะ คือดิวทุกอย่างจ่ายทุกอย่างถ่ายรูปตรวจร่างกายผ่าน ทำ Presentation เรียบร้อยแล้วอะครับ เหลืออยู่แค่ นิดเดียวเองอ่ะ เหลือแค่เซ็นนั่นเหลือแค่คือลายเซ็นสุดท้าย จาก ท่านประธานของคริสตัลพาเลซแค่นั้นเองไม่อย่างนั้นก็ เรียบร้อยแล้วครับ เสียดายมากเลย การ ดิวก็จบแล้วน่าจะอยู่ที่ ถ้าเราคุยดิวนี้ก่อนอีซักสักสองก่อนดิวของอีซักสัก2 วันเนี่ยผมว่ายังไงก็จบ แต่เรา คุยดิวนี้หลังดิวของอีซักอะมันก็เลยทำให้แบบว่า คริสตัลพาเลซอะเขาไม่มีเวลาในการหาตัวแทนมันทำให้ดิวมันช้า อยู่ที่ระยะเวลานะครับเวลามันในการ มีการคุยตั้งนานไม่คุย ถ้าหากมันเป็นถ้าเราลองดูเหมือนยุคเจอร์เก้นคล็อปอะ ดิวอะมันจะคุยกันไวมากเลยครับคือ pre-season เนี่ยก่อน pre-season มันต้องจบทั้งหมดแล้วเพื่อให้ทุกคนนะไป pre-season กันมีเวลาในการฝึกซ้อมด้วยกันเพื่อในการปรับตัวเข้าหากันทั้งหมดแล้วแต่อันนี้คือ เรามาลุ้นจนถึง นาทีสุดท้าย แต่ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะทำให้เราด้วยให้แฟนบอลมันได้ตื่นเต้นแต่ว่า ผู้จัดการเนี่ยผู้จัดการทีมเหมือนว่าโค้ชเขาไม่ตื่นเต้นไปด้วยเพราะเขาต้องมาจัดการทีมอีกทีหนึ่ง มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ แต่โอเคเราเป็นแฟนบอลนะเราก็ สนุกดี <coughs> โอเคครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกัน สวัสดีครับผม